โงกเหลืองพี่น้อง ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง หม่องละดอกสองดอกพี่น้อง ออกบ่หลายครับ หม่องละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย สะสมไปครับ ออกบ่ค่อยหลายครับ เห็ดถ่านน้อยพี่น้อง เห็ดถ่านน้อยครับ หลายดอกอยู่พุ้น พุ้น นี่ครับ ถ่านครับ นี่ดอกนี่งามขนาดพี่น้อง ละโงกเหลืองครับ สุดยอดเลย บักงามเลยครับ ละโงกขาวพี่น้อง ดอกบักงามเลยครับ เห็ดละโงกขาวครับ ดอกบักงามเลย หลายดอกพี่น้อง ลงมาใกล้ๆ บ่าวป๋อ มากับบ่าวป๋อคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เห็ดถ่านน้อยครับ มีจักดอกเนาะ สามดอกน้อยๆ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย สามดอกน้อยๆครับ เป็นจุ่มเลยพี่น้อง เป็นจุ่มเลยครับ นี่ เหมือนเดิมครับพี่น้อง ได้พอแกงคือเก่าครับ บ่ได้หลายครับ ส่วนมากสิเป็นเห็ดดินครับผม เห็ดตีนต่ำครับ เห็ดถ่าน เห็ดข้าวแป้งครับ แกงแซ่บกันครับพี่น้อง ม่วนนี่ แถวนี้ออกบ่หลายครับ ทางบ้านนี่ออกบ่หลาย ดงใหญ่อยู่แต่ออกบ่หลายครับ หรือว่าอั่นเขาเจ้าไปเก็บก่อนซั้นบ่หรือจั่งใดบ่รู้จักครับ เพราะว่าเพิ่นไปไต่อยู่ครับ เพิ่นไปไต่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่ล่ะครับผม เอาครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับ ร่ำๆรวยๆครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ